สำนักงานกำกับกิจการพลังงานเขตสิบนะคะจัดประชุมจัดทำกรอบแผนยุทธศาสตร์ สาม ปีครั้งที่ 1 ค่ะ เพื่อเป็นการประเมินผลกระทบการดำเนินงานของโรงไฟฟ้า ที่ห้องประชุมเวสเทิร์นแกรนด์โรงแรมเวสเทิร์นแกรนด์นะคะนายปิติธรรมทิติมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนา จัดทำกรอบแผนยุทธศาสตร์ สาม ปีครั้งที่ 1 ที่ทางสำนักงานกำกับกิจการพลังงานเขต สิบ จัดขึ้นนะคะ เพื่อประเมินผลกระทบการดำเนินงานของโรงไฟฟ้า โดยมีผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้กว่า หนึ่งร้อย คนค่ะ นายสัมพันธ์เสียงสนอผู้อำนวยการสำนักงานกำกับกิจการพลังงานเขต สิบ กล่าวรายงานถึงการจัดประชุม การจัดทำกรอบแผนยุทธศาสตร์ สาม ปีในครั้งนี้ว่า ตามระเบียบคณะกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ ว่าด้วยกองทุนพัฒนาไฟฟ้า เพื่อการพัฒนาหรือฟื้นฟูท้องถิ่นที่ได้รับผลกระทบจากการดำเนินงานของโรงไฟฟ้า พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ข้อ สามสิบห้า กำหนดให้คณะกรรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้า จัดทำแผนงานประจำปีรวม ห้า ด้านประกอบด้วย แผนยุทธศาสตร์และกรอบการจัดสรรเงินในการบริหารกองทุนพัฒนาไฟฟ้าในพื้นที่ประกาศ ผลการสำรวจความต้องการของประชาชนในพื้นที่ประกาศ ผลการศึกษาประเมินหรือวิจัย ผลกระทบจากการดำเนินงานของโรงไฟฟ้า แผนปฏิบัติการประจำปี ประมาณการค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการ เนื่องจากการดำเนินงานจัดทำแผนงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต้องดำเนินการให้ครบทั้ง ห้า ด้าน ซึ่งคพรฟ.มีข้อกำหนดในการจัดดำเนินงานตามที่กกพ.กำหนด จึงได้เชิญให้คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากร เป็นที่ปรึกษา โดยมีหน้าที่ในการจัดทำกรอบยุทธศาสตร์ เพื่อกำหนดทิศทางและวางแผน การพัฒนาฟื้นฟู ท้องถิ่นในพื้นที่ประกาศ ระยะเวลา สาม ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามที่กกพ.กำหนดและจัดทำรายงานผลการศึกษาของบริษัทไตรเอเนจีจำกัด และศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในเขตพื้นที่ประกาศ และการจัดตั้งกองทุน สำหรับการจัดสัมมนาในครั้งนี้นะคะ เป็นการจัดสัมมนาขึ้นเป็นครั้งแรก เพื่อแนะแนวทางการศึกษาและกรอบแนวคิดทางยุทธศาสตร์ให้กับคพรฟ.ผู้นำชุมชน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ พิจารณาให้ความเห็นเพื่อจัดทำร่างแผนยุทธศาสตร์ ซึ่งประกอบด้วยวิสัยทัศน์ เป้าประสงค์ แผนกลยุทธ์ แผนดำเนินงานที่นำไปสู่การประชาคมในระดับหมู่บ้านต่อไป
พูดกับกับพวกเรานะครับที่พูดกับพวกเรานี่ขอพูดในฐานะเอามาพัฒนาหมู่บ้านชุมชนรอบโรงไฟฟ้านะครับ ในพม่าเนี่ยเห็นว่าเขาจะปิดเพื่อปรับปรุง ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะส่ง นะการทำโรงไฟฟ้าที่มีผลกระทบนะครับที่ได้รับผลกระทบ การธรรมชาติเนี่ยไม่สามารถส่งมาได้เพราะเขาปิดปรับปรุงตรงนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นวิกฤตของพลังงานนะครับซึ่ง ในแต่ละบ้านนั้นเนี่ยไอ้ปริมาณปริมาณของการใช้ไฟฟ้า นะครับ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการสร้าง สถานหรือหรือหรือโรงที่ทำให้เกิดพลังงานเอามาให้พวกเรานะ ในหลายๆวิธีการ